ไม่ไหวแล้ว กูเหลือชีวิตสุดท้าย มาแพนโดล่าเบน ผมเป็นไงเล่าโอ้โห เป็นไงเล่าครับ วางแผนไว้แล้ววางแผนไว้แล้ว อย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้น เกมแม่งเล่นโคตรหนุกเอาอีกมาล่ะอีกตัวมาล่ะไม่ไหวแล้ว เกมแม่งโคตรมัน โอ้โห มันยืนกันเรียงรายเลยเว้ย มันพร้อมที่จะแบบ ผสม มันพร้อมแล้ว มาแล้วไง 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 สองตัวแล้ว จัดให้สามตัว อย่าเพิ่ง FF FF เป็นได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น เกมนี้น่าจะเป็นเกมท้ายแล้วนะทุกคน พรุ่งนี้เขาแข่ง Open กันด้วยนี่ โอ้
Put a dent in 'em. Yeah! Teamwork. Let's get cracking.
drop คีย์ตั้งแต่แรกเลยเหรอ อันนี้มาเกมอีกแล้ว พอผ่านสองคน ป้า No money no honey Cybernetic implant ผมต้องอัพเวลปะอัพเวลไปสู้บอผาด ตอนนี้น่าจะได้ไป Vanguard Marksman ไม่ก็อนิมา
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
อยากได้อันนั้นอะ Quality over quantity โอ้ย น้องจะมาทำให้ลำบากใจทำไมเนี่ย แต่ไม่เล่นหรอกสแลมคีไปแล้ว ไอเชี่ยบัวนวัตกรรม
We never stop.
ขายยูมิไปแล้ว เดี๋ยวนะเพิ่งเห็น item อะไรวะเนี่ย item เฮียอยู่นะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ตัวกองหลังผมมันไม่อัพอะ อยากโลนิดนึงอะไม่โลก็ได้ เดี๋ยวจนเกิน จริงๆผมไม่น่าสแลม item เลยเนาะ ผมว่ามันยังพอแบบ ทำอะไรได้ ไม่รู้ดิ เนี่ยผมสแลม item ผมก็ไม่ชนะเว้ย เงียบเหงาเกิน
The quiet before battle.
แล้วทำซีบา3ดาวไหมเกมเนี้ย ชิลแต่เลือดน้อยไปหน่อยนะ เลือดก็น้อยเงินก็น้อย
Okay.
เกมนี้น่าจะบอทโฟ
You're in my realm now.
อะไรจะช่วยกูได้วะเนี่ย ไม่มีอ่ะไม่รู้อ่ะไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรช่วยกูได้เลย เออ โอ้
I love a challenge.
ย
I love a challenge.
คือ
Funnel their forces.
กูจะหาตัว4 บาทมาหมุน โอ้ชีวิต
My street!
ชีวิตโคตรแย่เลยวะ โอ้ไอเทมอะไรวะเนี่ย
The fun begins.
จะทำยังไงดีวันนี้ มันมีอักเมนเพิ่มเลือดไหมตรงเนี้ยเพิ่มเลือดให้หน่อยได้ปะ ไม่ไหวแล้ววะ ฮัลโหล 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 ไม่ไหวแล้ว อุ้ย
Die or something.
ไม่ไหวแล้ว
This way.
กูตาย รอดไหม ไม่น่ารอด มีไอ้ augment แพนโดล่าแม่งเหมือนแบบ เหมือนดาว augment ไปแล้วอันหนึ่ง หรือเปล่า แล้วขายทำดอกเบี้ยไหมเนี่ย เออ มาครับ
Die or something.
มีอีกไหมครับ
I must not fall.
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
It's all rust now.
อีกนิดนึง
Die or something.
เวกแพรเวกแพร อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็บอกอะไรอะ player ปกติ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ป้าป้าป้า ถ้ามีกุนซูนี่ aphelios จะทำอะไรไหม มาสิบาทสามดาว
Well, that happened.
เอาเรื่อง หมุนต่อเลยน้อง เอ้ย มอร์กาน่า โอ้ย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 โดนเผาโดนเผาโอ้ยโอ้ยตายไปแล้วโอ้ยโอ้ย bro กูตายกูตายกูตาย กูตายหรือยังตายหรือยัง กูตายหรือยัง เออ
Ah, yeah, come on.
มึงสองดาวก่อนตอนเนี้ย ไม่มีใคร contest สักคนไอ้มอร์กาน่าโลเนี่ยมันฮิตเหรอช่วงนี้ฮิตนะแต่ไม่รู้ว่าเก่งเปล่า ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเก่งขนาดนั้นนะ แต่ว่ามีไบดิ้งจูก็เล่นได้นะไบดิ้งจูก็เก่งอยู่ เล่นเอาที่เท่าไหร่ก่อนเกมนี้เล่นเอาที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยท้อว่ะ มึง เหมือนกูไม่มี augment เลยไอ้เหี้ย augment มึงเก่งเนาะช่วยอะไรกูบ้างไหมเนี่ยโอ้ย drop อะไรมาเยอะแท้
Under these conditions.
อะไรอะ ความเร็วโจมตี โอ้อุ้ยแต่ว่า มันต้อง red buff นะ
I must not fall. No, I must not fall.
ไหวยังอ่ะ ไหวยัง
My feelings.
มาแล้วมาแล้ว4 บาท3ดาวมาแล้ว
Oh.
bro แปด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
I'm here! I'm not messing around.
กูเหลือชีวิตสุดท้าย กูถอดผิด กูจะถอดไอ้เหี้ยนี่ ดรอปตังอีกได้ไหมเนี่ย มาแพนโดล่าเบน โอ้เป็นไงเล่าโอ้โห เป็นไงเล่าครับ วางแผนไว้แล้ววางแผนไว้แล้วอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น เกมแม่งเล่นโคตรโดกเป็นไง ไม่มีใครเล่นสักคนกูต้องหมุนเจออะ4 บาทแม่งออกภูขนาดนี้ พี่น้องชาวไทย เล่นโกง เอาอีกมาล่ะอีกตัวมาล่ะ ไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้กูเล่นแบบน้ำลายยืดแบบเออเลยกูเล่นแบบเออเลยหนุกกล้วย เกมแม่งโคตรมัน มีใครทำอะไรปะเนี่ย โอ้แม่งเล่นคอมซ้ำกันทั้งห้องนะเว้ยมันจะมาผิดได้ไง หยิบอะไรเนี่ย ไม่รู้หยิบอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเอาแปะแปะ item ตัดตัวชาวบ้านพอละ หันไปดูบนทรายแล้วสยอง สยองวะ ก็กูเล่นแบบนี้ทุกตา
Don't get blood on the suit.
แถมเลี้ยวหน้าอีกตัวเนี่ยเลี้ยวหน้ามาแล้วเนี่ย มีความสุขเว้ย วิธีเล่น Vanguard Marksman ให้ได้ที่หนึ่ง อันนี้ BAS นะ เพราะมันหมุนได้มันมีตัว4 บาท มาแล้ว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 
Somebody stop me.
เฮ้ยอาเฟมันยัง อ๋ออาเฟกูไม่ได้กู ตัวที่กูคิดเป็น Xayah กูเลยแบบนี้มาสัปดาห์กว่าไม่มีท่าที่มันจะหยุด มัน patch ใหม่แล้วมันควรจะแบบไอ้นี่นะเว้ย patch ใหม่แล้วนะเว้ย patch ใหม่แล้วตั้งใจไต่แล้วเนี่ย ไอ้ที่แต้มมันตกลงมาคือ patch ที่แล้วมันหนักเกินไง เฮ้ยอันนี้สู้แล้วเนี่ยอันนี้จะสู้นะครับ เนี่ยคนนี้เขาเตรียมแล้วเนี่ย ไข่สองตัว เกมมันเล่นแบบนี้เหรอเนี่ยเล่นแบบนี้แหละ เล่นกันบนเบนซ์อ่ะ อุ้ย ถ้ามัน3 ดาวกูสู้ได้ไหมเนี่ย กูจัดให้สองตัวไม่มี โลเลยตรงนี้ โลเลย โลอีก โล เล่นไหมวะอาเฟเล่นปะ แพทนี้เอาไปศูนย์แบรนด์เอ้ยแบรนด์มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ไหวอยู่บอทอื่นอ่ะ เอ้ยแต่แบรนด์แม่งโหดจริง
It's so difficult to work under these conditions.
แต่แผ่นนี้ผมว่าไม่หนักเท่าแผ่นที่แล้วหรอกมั้งนะ อุ๊ย โอ้โหมันยืนกันเรียงรายเลยเว้ย
The fun begins.
บอกผมที ว่าคุณ จะมาแล้วยังไม่มา ยังอั้นไว้อยู่ ยังอั้นไว้อยู่ครับนี่ไข่อีกสองตัวนะ มาเลยมาเลยยืนกันเรียงรายแล้วตรงนี้ มันพร้อมที่จะแบบ ผสม มันพร้อมแล้ว ยืนกันแบบเรียงรายแล้ว มันยังมีเก็บแต้มอีกสองรอบไอ้เก็บแต้มอีกสองรอบมันหลังแข่งเดี๋ยวเราค่อยๆไต่ครับเราค่อยๆไต่ แต้มมันกลับมาได้แล้วผมไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็เป็นแบบนี้กันทุกคน ไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นเขาก็แบบ เขาก็หนักอยู่ patch ที่แล้วอ่ะ ไอ้ต้น patch แม่งเล่นได้หลังไอ้ patch หลังแม่งหนักจัด ไม่เห็นเลยวะไอ้สายย่างมาแล้วนะ จาก fast 8 comeback มันยังแข่งอีกรอบเหรอใช่ใช่ครับใช่ มันแข่ง ทัวร์นี้ทัวร์รอบนี้มีสองอันนี้นะแข่งอีกทีเดือนมิถุนาปะเดี๋ยวมันแข่งรอบนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะ snap อีกสองรอบ แล้วก็แข่งอีก ให้ไม่แตกแปดเลยทั้ง patch <laughs> เออเราต้อง move on แล้ว เนี่ยโคโบโกะเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยทำอะไรได้เนี่ย ไม่เคยดูเลย โคโบโกะเปลี่ยนใหม่มามันทำอะไรได้วะ
Call me cute or dead.
อย่า แล้วมา มึง มาแล้วไง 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 มาแล้วไงสองตัวแล้ว จัดให้สามตัว มา อย่าเพิ่ง FF FF เป็นได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น แล้วเห็นรูปเห็นแล้วเห็นแล้วรูปมาแบบ tag team อันนี้คือ tag team กันเลยใช่ปะเหมือนพี่จีนอะ เอ้าขายบอร์ดไปแล้ว
That really hurt.
เฮ้ยมันจะ FF ไหมวะเนี่ย โอ้กูขอหมุนอีกรอบเดียวเองอ่ะ ลีโอน่าบอกยืนเหงานานแล้ว เออขออีกตัวเดียวก็แบบอันนี้แล้วเนี่ย รูปถ่ายด้วยกันทีมงานตัดให้อย่างคม โอ้ ได้แค่2ตัวนะครับได้แค่2ตัวนะ อันนี้คือวิธีเล่น Vanguard Marksman ให้ได้ที่1นะครับ แต่คะแนนแต้มกูสยองจัดจริง